เอาซื้อขนมมาให้
เฮ้ยเซียวมึงกินหยังกูกินน้ำแน่
โอ้ยบ่ให้กินดอกขนมผู้บ่าวซื้อมาให้แพงด้วยนี่
โอ้กูกินน้ำแน่เห็นว่ากะของกูแหงกะสิแซ่บเด้คันมึงบ่อยากอะนะกูไปเอาของกูมาก่อน
อ๋อ
มึงสิบ่อยากกินของกูมึงสิอยากกินของกูเลยแหละ
ของแพงด้วยนี่ก็อยากให้ไปกินเนาะ
กูแหงกะได้
มากินแต่น้ำปูแต่ละมือเว้ย
โอ้กูได้มาน่ะกูเอ้ยนี่ มึงเห็นอยู่ของกูนี่ มึงสิกินอยู่บ่เอามึงเอา บ่กินบ่
บอกกูมากิน
เอาบ่กินติเออ เปลี่ยนกันเนาะบัดนี้นะ เอาอีกบ่เบิ่งกูเทให้มึงอีกก่อนเด้อ
แซ่บแซ่บ
มึงมึงมึงกินอยู่บ่เนี่ย
แซ่บกินกับขนมแซ่บว่ะเกียว
เอามึงกินอีดูมึงกินแล้วมึงมึงสิบ่ให้กูกินน้ำบ่ มึงให้กูกินน้ำอยู่ บ่มึงใส่กูอยู่
โอ้แซ่บแซ่บเอากินก็ได้เที่ยวกินก็ได้
เอออีนี่เนาะให้กูกินน้ำแน่เห็นบ่กะ มึงสิเปลี่ยนนี่กับกู
เปลี่ยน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 มา
เออเออเนาะมึงเปลี่ยนนะกูไปคนเด้อกันเด้อ เราบ่แมันเราดอกเรา
ยังไง
เราดองยาจะซื้อดอกบ่แพ้ดอกกูซื้อมาร้อยหนึงกูไปแล้ว